โอ้ย โอ้ หลีกนะครับเด้อ
หลังเนี่ยแล้วบ่
เป็นพ่อพันธุ์ได้บ่รุ่นนี้
พูดได้ ได้
ได้อยู่ ได้ ครับ ช้างน้อยครับ ตัวนี้ก็ได้ ความสูงคิดว่าน่าจะ 165 ขึ้นครับพี่น้อง เท่าไหร่ละป๋าตัวพ่อพันธุ์
ป๋าอยากได้ 37 เนี่ย
อยากได้ ต่อได้อยู่บ่พ่อราคานี่
ต่อได้ แม่เดียว อยากได้ 18
18 โอ้ พี่น้องเอ้ย ต่อได้ทั้งคู่ มีเบอร์โทรบ่พ่อ
มี
ฝากไว้นะครับผม
085
085
525
525
5967
5967 ป๋า
พ่อแปลก
พ่อแปลก
พ่อแปลก พ่อแปลก
พ่อแปลก ทางไหนฮึพ่อ
หนองหาน
หนองหานครับผม เอาสองตัวเนาะพ่อเนาะ ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับนี่ พอติดด่าง ความสูงสิประมาณ 140 ครับตัวนี้ เอาฝากครับ สองตัวครับ สวัสดีครับ มารอเบิ่งงัวบ่อีหล่ะ
ครับ
<laughs> ตื่นกล้องแล้วบัดนี้ผู้สาว เออ
มันกันเกี่ยวกันเนาะ
จัดงัวงามมา เพิ่นสมหยังมาแล้วนี่ อันห้อยวนนี่ แม่นี่
แม่บ่รู้จักลูกบักหยัง
ครับ ติด
ซีไล่
มันหยังเกาะ
ซีไว้
คันแม่นยุคตะกี้
แต่เก่าก็ว่าซีไว้
เออ คันแม่นยุคตะกี้ขึ้นหยังบ่ออก บอก CY096 ไว้ก่อน
จักลูกตัวใด
ครับ แดงหนาครับ แต่ว่าติดด่าง
ติดซีไว้แล้ว
ติดด่างตั้งแต่คอที่จนฮอดท้องพี่น้อง
ท้องหน่อย
ครับ เขานี่ธรรมชาติเนาะ เรื่องไหน
ธรรมชาติ
ครับ
มีเขาอยู่ดิ
มีอยู่ มัน
มันบ่ทันได้ขึ้น
ก็ดัดเนาะ พอบ่ายเห็น ปีกว่าปะตัวนี้
ก็สิว่าปีกว่าเนี่ย
ครับ อู้ แผ่นหลังพี่น้อง ตัวนี้ไหม
กินหญ้านี่ปานงัวเลือดร้อยเขาเหรอครับ
ว่ามันงัวเลือดร้อยเนาะ ครับ เบิ่งท้ายกันนะ ความสูงเท่าใดห้อยวน
130 กว่า
130 บวก เครื่องดำ
135 นี่แหละ
ครับ 135 บวกลบ เพราะว่าลางเทื่อมันเลิกๆ นี่มันหลอกตานะ เดี๋ยวเบิ่งคือจังบ่สูงปานใด เปิดเท่าไหร่ครับ แม่งัวงาม
22 ไหม
22,000 ต่อได้
กันบ่หลายดอก
ครับ คุยได้ต่อได้ เอาเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก เอาไปเลี้ยงแบบนี้ เวียดก็มักครับ บ่ว่าแต่ออกสไตล์งัวงาม <laughs> ออกสไตล์เวียดก็ได้ครับ ใหญ่ๆ หนาๆ อ้วนๆ นี่ครับ อ่ะ มีอีกบ่ งัวผู้บ่ อ่ะ สายขุนครับพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณ 130 ครับตัวนี้ เท่าไหร่ผู้น้อย
9,500
นี่บ่
อันนั้น
9,500 อันนี้หมื่น
17,000
ตัวนี้หมื่น ตัวแดงซ้ำๆ นั่น 9,500 ตัวนี้งัวงามนี่ แม่นาง
แม่นางลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง ความสูง
เลือดร้อย
หึ
แม่เป็นงัวเลือดร้อย
โอ้
ที่ได้กินไปนี่ละ นี่งัวเลือดร้อยของผมเลือด
เห็นนะ
200
<laughs> เห็นหน้าเห็นตา เอาช้างตัวใหญ่มาให้อีกแล้ว โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม หอยพง
ซื้อสู้กินดอก
ครับ ครับ
สู้เจ้ากินอยู่เด้ แต่ซื้อสู้เจ้ากินอยู่เด้
ฮะ
หลายแล้ว
ครับ
มาแต่ลงรถก็ซื้อให้กินแล้วนี่
ครับ ครับ ลูกพริกแดง
พริกแดง
ฮอดปีไปตัวนี้
ฮอดแล้ว มีใบอยู่
มีใบ มีเอกสารพร้อม ครับ อ่ะ แม่นางครับ
ว่าเป็นใบเพชรใบเฟิร์นนี่เด้ ใบ
เป็นใบสม ใบเกิดเพิ่น
ครับ ใบเกิด
ครับ เครื่องดำ
เขาก็บ่ให้แล้วครับ ใบเพชรเขา
ลูกแม่เลือดร้อย ลูกแม่เลือดร้อย พ่อก็เลือดร้อย โอ้ ก็เลือดร้อยตัวสัตว์ตัวนี้
ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง
เออ
เฮ็ดเขาตัวนี้
บ่ครับ แม่มันหัวโล้น แต่มันมีเขาอยู่นี่
โอ้ ธรรมชาติตัวนี้
ครับ ธรรมชาติ
เอาเท่าไรครับ ลูกพริกแดง
17 ครับ
17,000 เนาะ อ่ะ ค่าห้อง
ห้อง 17,500 เลย
ครับ ต่อรองเอา เอาเบอร์โทรครับผม
085
085
643
643
5887
5887 ครับ หอยวน วาริชภูมิครับผม เอา ขอบคุณครับ หอยวน
ส่งไกลๆ เว้ย
เออ
ส่งไกลๆ
มันส่งไกลๆ แต่ว่าเฮาเปิดไว้นี่มันเป็นราคาที่สูสีกับสนาม นำสนามครับ พี่น้องเฮาก็อาจจะ
คุยค่ารถเอา
ครับ คุยกันค่ารถค่าหยังครับ ถ้าสิให้ไปส่งไกลๆ อะ ตัวนี้ 14 ความสูงที่เกือบ 130 อยู่พี่น้อง ผู้น้อย เหลื่อมอยู่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ 11 เนาะ
ครับ
ครับ 11,500 ตัวนี้ความสูงสิประมาณ 125 นี่แหละพี่น้อง
ขาดทุนก็ขายได้อยู่
ครับ เอาไปขุนต่อครับ มีเบอร์โทรบ่พ่อ
บ่
บ่มีเนาะ เอาไปเบิ่งราคาอยู่สนามครับ ในห้างเพิ่นมาให้อยู่บ่ เพิ่นมาให้ราคาแล้วบ่นี่
ยังครับ
ยังบ่ทันให้
ยัง
ครับ ครับ เอา เดี๋ยวจักหน่อยก็แล้วกันดอก งัวผู้มัน ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันเสาร์ครับพี่น้อง พบพ้อกันได้กับวันอังคารเด้อพี่น้อง สองมื้อต่อสัปดาห์ครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจ แสดงความห่วงใยกับพี่กับน้องเฮาที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวเด้อพี่น้อง ทางกรุงเทพมหานครเขาครับพี่น้อง ได้รับความสูญเสียครับ รับผลกระทบ ถือว่าหนักหลายเติบอยู่พี่น้อง เป็นภัยธรรมชาติที่บ่มีไผอยากให้เกิดเนาะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเพิ่นห้ามบ่ได้ครับพี่น้อง ชีวิตยังต้องสู้ต่อไป ดำเนินต่อไปครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง เบิ่งหมอหนามกันนะพี่น้อง เพิ่นได้หยังมา เอาหมอหนามไปทางใดล่ะมื้อนี้ หาเลาะอยู่บ่ ครับ มีงัวเลี้ยงอยู่บ่มื้อนี้ของเฮา นี่บ่ เป็นแม่ลูกบ่ ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะ แดงๆ โอ้ แม่นางครับ งัวงามตัวนี้พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งครับ เหลื่อมมองๆ ความสูงสิประมาณ 127 28 นี่ล่ะ เท่าใดล่ะแม่นาง
15 500
15,500 บ่แม่นแม่ลูกบ่ คือทรงเป็น คือสิหวงลูก
อยู่คอกนำกัน
อยู่คอกนำกัน
แม่มันเขาบ่ขายออก
ฮะ
แม่มันเขาบ่ได้ขายออก
แม่มันเขาบ่ได้ขายมานำ
แม่น
อันนี้เขาอยู่คอกเดียวกัน ผันมาเพิ่นคิดว่าลูกเพิ่นหวงลูก 15,500 อ่ะ มีอีกบ่ ตัวสีจำปาน่ะแม่นบ่ แม่นแม่นางบ่
14,500
14,500 ครับ ความสูงก็สิประมาณ 130 ครับ ตัวนี้พี่น้อง เบิ่งกันนะ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง เครื่องดำ ตัวนี้ตัวแดงนี่ก็เครื่องดำอยู่คือกันพี่น้องนี่ บ่มีตำหนิหยังเนาะหล่าเนาะ
มีจ้ะ
ครับ ตัวดำๆ เท่าไหร่ซะ
ตัวดำๆ นี่ก็ 13
13 13,500 ครับ อันนี้แม่นแม่ลูกบ่
แม่นจ้ะ อันนี้ 26
ลูกตัวผู้ อ่ะ พอเอาเข้าขุนแล้วพี่น้องตัวนี้ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 130 ครับ แม่ท้องว่างบ่
แม่นจ้ะ
ครับ เท่าไหร่ก็คมนี่
คมนี้ 26 ค่ะ
26,500 ต่อได้เนาะ อ่ะ เบอร์โทรไว้เนี่ยล่ะ
082
082
953
953
3899
3899
จ้ะ
คอกงัวหมอหนามกุดละคำ เอา ขอบคุณครับผม
จ้ะ
อ่ะ ฝากพี่น้องครับ โอ้โคมนี่ของเจ้าอยู่บ่
ครับงัวเลี้ยงครับ
งัวเลี้ยง
ครับ
แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวผู้ มันก็ได้บักลาน้อยนี่ ลูกสองบ่ตัวนี้หรือ
ลูกสองครับ
ครับลูกสอง
แม่น
ความสูงสิประมาณ135นี่แหละตัวแม่เพิ่น
ได้อยู่หรอกครับ
ครับเครื่องดำบ่มีตำหนิหยังเนาะห้อยเนาะ
บ่ครับ
ท้องว่างบ่ครับตอนนี้
แม่นครับ
คุยกันท้องว่างเปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้27นะครับ
27,000เนาะราคาห้อง
ครับ ต่อรองได้
ครับ เอาไปไว้ทับสังเกตสัตว์ก็ได้ครับผู้น้อยตัวนี้หนาดีอยู่นี่27,000มีคมเดียวเนาะห้อยเนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีอยู่ครับ
อ่ะฝากไว้เนี่ย
098
098
714
714
3015ครับ
3015ห้อย
ห้อยวิกทางบันดุงนะครับ
ครับผมมีคมเดียวครับผมอ่ะ 27,000ต่อรองได้ครับอ่ะคุยกันเบิ้งอยากได้เท่าไหร่ครับได้ยังมาบ่ปะ
ครับผม ต่อรองได้ละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้แม่ลูกกับแม่นางครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้นี่บ่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกแรกคนบ่
ลูกแรกครับ
ครับ
อันนี้แม่เป็นลูกCY ลูกเป็นลูกKF31นะครับ
ลูกแม่เป็นลูก CY096 ลูกตัวผู้นี่เป็นลูกเคฟ31
ครับในท้องกระสมแล้วได้เดือนกว่าแล้ว
ลูกได้อีกเดือนละนี่
ลูกได้สิเข้า3 เดือนครับ
โอ้ขึ้นไวเนาะ
ขึ้นไว้อยู่เลยครับ
สมไว้สูง150
ได้อยู่แล้วครับ 150บวกอยู่ดอก
ครับ สมไว้เดือนวันนั้นแล้ว
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าสมหยังก็เหรอ
เดือนกว่าเลยเนาะ สมมันเป็นลูกบ่ได้KM68 บ่ลูก KM68 ครับ
สมโต
ครับ เป็นเลือดลอย
สมโตสมโตเป็นนั่นแต่ว่าเป็นเลือดร้อย
เลือดลอยครับ
ครับเป็นลูกKM68เป็นเลือดร้อย
ครับ
ได้เดือนกว่า
ครับเดือนกว่า
เอาได้รุ่นครับพี่น้องสองอาจได้สามนี่
แต่ว่าผมว่าติดแล้วล่ะเพราะว่างวดสมอยู่กับเจ้าของ
เขาดูแลเอง
ครับ
สมเอง
ครับ
<coughs> บ่มีอาการว่าเป็นสัตว์เป็นหยังกันดีกว่าเถอะครับแล้วก็งัวมีอาการเหลื่อมครับพี่น้องใสลูกสองในท้อง <coughs> ประมาณเดือนกว่าเปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดได้41,000 บาทครับ
41,000ก็ต่อรองเอาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับประกันตำนี้ให้
ครับ
แม่นาง
แล้วอันนี้แม่นี่กำลังสิขึ้น
ใกล้สิพร้อมสม
ครับใกล้สิได้สมแล้ว
ฮอด140บ่ตัวนี้สูง
ฮอดอยู่ครับ ฮอดอยู่แล้วครับ
สูสีเนาะ
ครับผม
เครื่องดำ
แข้งขาใหญ่ประกันตำหนิ
ครับเปิดเท่าไหร่ตัวที่สองแม่นาง
19,000ครับ
19,000หลอด20,000มาแล้วพี่น้องราคาเปิดเบอร์แล้วบ่ปะ
ครับมาแล้ว
เบอร์โทรครับผม
092
092
540
540
6725
6725 หอยปอสว่างแดนดินขอบคุณครับผม
ครับ ครับ
ห้อยเอกได้ยังมาครับมื้อนี้
ไปนั่งน้อยครับ
<coughs> นี่บ่
ครับผม
หัวงามคือกันครับพี่น้องหลังตรงเอียดเลียดครับ สูงเท่าใดห้อยเอกตัวนี้
รับประกัน 104นะครับ
104เบิ่งท้ายพี่น้องเครื่องดำ
ถ่ายดีขายดีครับ
แข้งขาใหญ่ครับ ใส่เมา หูครับหู ถือว่าหูใช้ได้อยู่พี่น้องเล็บสวย เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางเขา
เปิดไป 20,000 ครับ
20,000ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
มีตัวเดียวบ่มื้อนี้
ตัวเดียวครับมื้อนี้ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
080
080
609
609
0793 ครับ
0793ห้อยเอกหัวงามสว่างแดนดินขอบคุณครับห้อยเอกครับผมฝากพี่น้องครับ หัวงามๆก็มีเขามาให้เบิ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ เหลียวเบิ่งทั้งห้อยทมทั้งพอพวนพุ่นมาบ่นอมื้อนี้เนาะปานไปครับมื้อนี้กลับแล้ว
ครับบ่ครับ
สิกลับแล้ว
ครับผม
เบิ่งไสชุดไหน อยู่กระท่อมพุ่นบ่ ครับครับเดี๋ยว ผมหันหลังอันกลับมา แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะละ ลูกตัวผู้แดงจึงครึ่งผู้น้อย สมอย่างมาบ่นี่ ลูกพ่อไหนบักลานี่
มีใบมีหลอดครับแต่ว่ามัน
ผู้น้อยเพิ่นว่ามีใบมีหลอดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามาครับพี่น้องลูกตัวผู้ โอ้ทรงลูกงามครับ แม่ออกเหลืองๆแต่ว่าทรงลูกแดงครับ
สองอยู่ในท้องอยู่ก่อนแต่ว่า
ฮะ
มากับสมครับ
แม่สมแล้ว
ครับแม่สมแล้วมีใบมีหลอด
สมหยัง
อยู่เฮือนแต่ว่ามันประกันว่ามีอยู่ครับ
ครับ สมได้โดนปานใด
ตัวนี้ยังบ่ผ่านรอบ
ยังบ่ผ่านรอบอ่ะไปรุ่นเราครับ
ว่ามันติดอยู่ว่าซั่น
ครับ สูงประมาณ140จักหน่อยครับมีอาจจะมีบวกอยู่ความสูงทรงลูกแดงๆนี่แม่ลูกลูกผู้เครื่องดำประกันตำนี้ให้เนาะแม่นี่ เปิดเท่าไหร่ล่ะ เปิด
27ครับ
27,000 อ่ะราคาห้องเนาะ
ครับ ครับ
ก็ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ครับผม
ก็ส่งให้คือเก่า
เบอร์โทรครับผม
099
099
468
468
9132
9132หอเชียนเนาะ
ครับเชียนสว่างเท่านี้
ครับผมฝากโง่เลี้ยงหอเชียนครับ งามๆครับ
โทรมา
ลูกสองในท้องครับตัวนี้อ่ะ
สูงดีครับ
ครับมีรถส่งเด้อพี่น้องอ่ะไกลๆกะว่ากัน ครับ เบิ้งอยู่บ่คุณแม่ นี่เบิ้งของเพิ่นบ่
เปิดรวดรู้เป็นไง
ครับ แม่ลูกบ่ล่ะ
แม่ลูกครับ
<coughs> มึงงัวเลี้ยง ลูกแรกแล้วลูกสองล่ะนี่
ลูกแรกลูกสอง
สูสีเนาะครับเนาะบ่แรกกับสองนี่แหละ แต่ว่าคิดว่าเป็นลูกแรกครับตัวนี้พี่น้อง
แม่คิดว่าเป็นลูกแรก
ครับคิดว่าเป็นลูกแรก ลูกก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเป็นนางน้อยใหญ่เติบ แม่สูง140ครับ บ่ขาดพี่น้อง140เครื่องดำทั้งคู่ ท้องว่างเรื่องใดแม่หรือสมแล้ว
บ่รู้เลยครับ
คุยกันท้องว่าง
กันครับครับคุยกันท้อง
คุยกันท้องว่างเอ้าพี่น้องก็ไปซ้อมไปสมไปนี่เอาครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
38ครับ
38,000ราคาห้องเนาะต่อรองได้
ค่าห้อง
ประกันตำนี้ให้ พวก
มีหางกูครับ
พวกแข้งขานี่
บ่ปิดนะครับ
ครับแข้งขาสี่โค้ง มีหาง เป็นบวมๆจังหน่อย
บ่เป็นหยังครับบวมแต่น้อย
เป็นเพิ่นเปลี่ยนมาแต่ยังสั้นแต่เกิดแม่นบ่อ่ะเปิดอยู่เท่าใดเกาะ
38ครับ
ต่อรองได้เอาเบอร์โทรละ
061ครับ
061
180
180
4910ครับ
4910หอยตองเนาะสว่างแดนดินขอบคุณครับหอยตองฝากพี่น้องครับ อ๋อทางสว่างมือนี่มีงัวงามมาโชว์อีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้แม่นางครับ งัวงามตัวนี้บ่ว่าแต่ไทยมักครับ เวียดก็มักอ้วนๆนี่ แม่พันธุ์แม่บอกหนาตึบครับ หัวโล้นเฮ็ดเขา สูง140บวกครับ ถ้าใหญ่เครื่องดำ หางดีครับคมดี ใหญ่ เปิดเท่าไรครับ แม่นาง เปิดเท่าไรแม่นางตัวนี้
มันเปิดใช้กันรวด คันถ้าว่าคือถอดกับถอดคือเอาเราตัวละ60,000
มาหาผู้พี่น้องเพิ่นเงินบ่หลายนะพ่อทิน
65,000
ราคาห้อง
เออราคาห้อง
ครับ65,000ตัวเดียวครับแม่นางแม่พันธุ์แม่บอกนี่65,000แข้งขาบักใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่เล็บสวย หัวงามครับพี่น้อง หัวงาม หัวงามงัว เวียดก็ได้ครับ แต่ว่าเปิดเป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง อ่ะตัวนี้
เป็นตัวท้อง
แม่ม่าน จักเดือนละพ่อทิน7 เดือน สมยังมา สมยังมาพ่อทิน สมยัง
บ่ได้เบิ่งใบของเขา
มันได้เบิ่งใบ มีอยู่แม่นบ่
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งใบ
ครับ ประกันมัน
ประกันมัน
7 เดือน
บ่ได้เบิ่งใบของเขา
ลูกแรกหรือลูกสองพ่อทินตัวนี้
ลูกแรกดิ
ลูกแรกเนาะ
เอาดิ
ครับ เบิ่งหางเบิ่งไทยครับเครื่องดำแม่มัน ประกันมัน7 เดือน เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
65,000คือกัน
65,000
ตัวละ65,000คือกัน
เปิดมา65,000แม่มันครับพี่น้องราคาประกันมัน ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ประกันท้องประกันตำนี้ต่อรองได้จักหน่อยเบอร์โทรแน่พ่อทิน
082
082
837
837
4195
4195พ่อทินงัวงามสว่างแดนดิน
ใหญ่พร้อมเมื่อ
ครับผมสูงไงครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อทิน แม่ม่านครับผู้ใดหาแม่ม่านครับ เอาเบิ่งงัวเลี้ยงพี่น้อง ได้ยินว่าสมแล้วว่าติ
สมแล้ว 3 เดือน
3 เดือน ใส่หยังมาล่ะครับ สมหยังมา ตัว
สมหลอด
สมหลอดสติงเล่ เอกสารมีบ่ป๋า
บ่ได้เอามารับไป
บ่ได้เอามา 3 เดือน
เต็มๆ ไป
เต็มๆ 30,000
แม่น
ครับ
แม่ผมไปว่าไม่ได้
ห้อยทมกำลังมาต่อรองเพิ่นอยู่ครับ เป็นโคมครับ โคมลูกตัวแม่ครับพี่น้อง นี่แม่เป็นแม่นางครับ ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง เครื่องดำ สูง 130 ครับ แม่นางตัวนี้
งามอยู่ดิ
แม่ลูกแม่มัน
ลูก 14 แม่ 16 แม่มันน่ะ ตีแยกแล้วก็ได้
ครับ ตีแยกราคา
ให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งเอา อันละครับ งวด 16 มันราคาอยู่เกินนี่บ่เนื้อก็บ่เกินนี่
ครับ
14 นะเอาไว้เขาเลี้ยงอยู่บ้านเขา
นั่นล่ะ อ้ายผมตีซื้อแหม ผมตีซื้อแหม 14 กับ 16 เป็น 30,000 ครับผม ผมคิดของผมเด้
30,000 ขาดทุน
30,000 ขาดทุนปล่อยบ่ได้ เพิ่นอยากได้จัก 32 32,000 ครับ ผมนี่ อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ทางสนามโคกเจริญก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ